I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay.
ก็สวัสดีครับผม คือผมมาเล่น Butterfly นะ ที่แรกอ่ะ ผมไม่ได้ดูอะไรเลย ผมคิดว่ามันจะได้เล่นเป็นแบบ อ่า เป็น เป็นร่างอ่ะ ร่างสวยๆอ่ะ ทุกคนดูไหม มันเป็นร่างต้นเว้ยทุกคนผม โอเค ไหนๆก็ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวเราลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็มีน้องขอมาเป็นขวัญฟาร์มนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราเล่นขวัญฟาร์มนะครับผม ผมไม่ได้เซตไม่อะไรเลย แบบเล่นสดๆเลยนะครับผมนะ ก็ขวัญฟาร์มก็เล่นได้นะ แต่ว่าผมก็จะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับนะ ก็จะเล่นช่วยทีมแล้วกันนะ ถ้าเล่น ถ้าเล่น ถ้าเล่นขวานแล้วก็อาจจะออกเป็นอื่นๆขึ้นมาหน่อยนะ เป็น spear นะ เพราะมันได้เกาะได้อะไรด้วยนะครับผมนะ คือจำไม่ได้มันได้เกาะไหมนะ เดี๋ยวก็เล่นไปเลยนะครับผม ทีมเขาเป็นเด็กต้านะครับผมนะ ไม่รู้ว่าผมจะได้ไหลไหมนะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเค ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็เดินลงมานะครับ โอเค ผมบอกรองเท้าก่อนแล้วกัน อันนี้ผม ผมซื้อผิดเฉยๆนะ ตามจริงผมจะออกเป็น เอ่อ ควรอยู่นะครับ ออกควรเลยนะตานี้ อย่าไปคง อย่าไปเครียด มาครับ ป้อมเลนของเราถูกโจมตีอะไร เมียนไม่มากลางวะ โอเค ผมก็ฟาร์มก่อนนะ โอ้มาแท็ก มาแท็กกับผม ไม่เป็นไรครับ โอเค มา คือขนาดร่างต้นผมว่ามองว่าสวยไหม ผมว่าธรรมดานะ ธรรมดาเลยอะ โคตรจะธรรมดานะครับร่างต้นนะ แต่ด้านล่างอ่ะ ร่างสุดท้าย เออ หรือร่างสี่ สี่ สาม สี่พันอ่ะ ผมว่าแม่งโคตรน่าจะแพงนะครับ ไม่ใช่ แม่งน่าจะโคตรแบบ โคตรจะกระตุกนะ ถ้าผมเลยนะ เนี่ยผมนะ โอเค ผมรออะไรนะ อันนี้เอลสูน่าจะตายครับ โอเค เอลสูเดี้ยงแล้วนะครับ กลับมาไม่ทัน โอ้น่าจะได้อีกแล้วเนี่ย โอเค นาคอสไปนู่นนะครับ เราก็เวียดต่อเลยแล้วกัน ผมยังเหลือไอ้นี่อยู่ เหลือดิ เหลือพันนิดด้วยครับ โอเคผมลบอันนี้ออกกันนะครับ คือมันเป็นเซตไม่ได้เซตมาเนี่ยเห็นไหม มันเป็นขวดนะครับเป็นขวด คนไม่ต้องตกใจนะมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ในใจลึกถ้าเล่นเป็นโซลิเวอร์เราเราจะขึ้นเป็น spear มันมันจะ burst damage ได้เร็วมากนะครับก็ผมก็เล่นไปแล้วนะถ้าใครอยากดูนะครับ บัตเตอร์ไฟโคตรมานะ โอ้โห โอ้โหเลือดเต็มเลยวะ ไปไปปล่อยไปก่อนครับ ตัวมันกดอ่ามันเด้งเลือดอัตโนมัติหรือเปล่า ulti มันอะมันจะกดอัตโนมัตินะครับมันจะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นอยู่นะครับ วันนี้แหละ โอเค เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตัวมันต้องฟาร์มนะครับต้องใช้ของนะ ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นนะครับ นาคอสไปล่างแล้ววะ mage เรายังไม่ไปด้วย ผมก็คงไปไม่เร็วเหมือนนาคอสนะ ก็เช็คคงเช็คเงินไปก่อนนะครับ คือถ้าไม่สี่นาทีมันก็คงจะตีบ้านไม่แตกนะแถมมันยังมีกันบ้านแตกเร็วมาอีก ผมก็สบายใจหายห่วงได้นะ โอเคครับผมก็มานะครับ โอเค เออทุกคนผมจะบอกว่าการที่ผมพูดออกของผมอาจจะพูดผิดบ้างไม่ถูกไม่ผิดบ้างนะครับนะ เนี่ยเออ spear นะครับ เอ้ยรอเลี้ยวเล่นมา ยกหน่อยยกหน่อย เจ็บเลยอะ รอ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 นาคอนมา มาดีแวน เอาบ้า มาครับผม พร้อมพร้อมพร้อม ทุกคนมาเป็นไงสวย สวยอยู่กลับเลยนะครับผม นาคอสจะมาไหมมาพุ่งกอพร้อมลั่นนะครับจังหวะนี้ ตัวไหนมาก็ตายอะ นาคอสไม่มาวะ เดี๋ยวเดินมาดูก่อน เอ้านาคอสไปไหนครับ นั่นไง เอ้านาคอสไม่มาตีบัว งง โอ้โหอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับผมบอกเลย มาดี ไม่ได้ไหลก็ไม่เป็นไรครับผมเอาเลยนะ มันมีแข่งนะครับมันเลยไม่ต่อเนื่องนะ โอ้ล็อกซี่ผมแม่งแบบตัดคลิปอย่างนี้เลยนะถ้าโดนลุมก็ตายนะ โอเคครับผมมาล่างอีกนะครับสาม stack นะ เดี๋ยวผมจะเอามังกรดีปะแอบเปิดมังกรดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาครับ จังหวะนี้ อามูกาโซอามูกาโซ มาดี ปล่อยเลยนะครับ คือเราได้มังกรแล้วผมปล่อยเลยนะผมก็มาเวทต่อ โอเคเป็น step ผมนะครับ นะเราขึ้นเป็นโอมนิอาร์มนะครับ เราไม่ต้องไปขึ้นฟอร์สเคปนะมันไม่คุ้มละ meta นี้มันไม่ใช่ meta ฟอร์สเคปนะครับ มาดีครับผม ผมโดนปนป้อมตีโคตรแรงครับผมเดินเข้ามาห้าดอกเมื่อกี้โดนป้อมจัด จัดให้ครับโดนตีครับ มาครับผมเข้ากลางนะ เดี๋ยวเราก็มาไอ้นี่นะครับผมเลย มาตีมันอาตีบูไปก่อนนะครับ สวยครับ โอเค นาคอสอยู่ล่างป้อมล่างน่าจะแตกแล้วแหละ โอ้โหล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวลำว่ะ ลำตึงเกิน อันนี้ตีไม่ตายนะผมไม่ตีนะครับ อันตีหมดตายเอง โคตรโคตรเหลี่ยมเอ้ยนาคอส ไปก่อนครับไปเจอนาคอสก่อนนะ มามาสาม stack จะไหวปะวะ เอาคลิปออกดีกว่า ผมรอนะมาก็มา มาดีครับ โอ้โหรอดเฉยวะ แต่ว่าเพื่อนนายไม่รอดนะ มาดีเพื่อนนายไม่รอดนะน้อง โอ้โหเด็กต้ามาครับไม่เอาตัวนี้ จะตายมันก็กลับมาเลือดเต็มอะ ขอลอง อันนี้ไม่กดตีแล้วครับผมไม่ตีอะ เป็นไงครับ สวย แม็กครับแม็ก สวยครับผม ไปละ เฮ้ยโคตรเวอร์ครับบัตเตอร์ไฟบัฟมา เฮ้ยทุกคนรอเลี้ยวรอเลี้ยว เฮ้ยมันดึงโอ้โหทุกคนผมตามไม่ทัน โอ้โหมันหลบได้ครับตายเลย ทุกคนผมตายไปสองรอบนะเมื่อกี้เกิดมาแล้ว ผมรอรอ รอหมดรอหมดเอาดีครับจังหวะนี้ผมเอาตัวฮิวออกก่อน มา ตัดคลิปก่อนโอเคเล่นได้ครับแพ้ก็แพ้ครับจังหวะนี้ ไม่ตีครับเอาตัวนี้ มาดี มาดี หมดครับผมจังหวะนี้ จบได้เพื่อนจบได้ มาเลยครับผมไม่มีใครไหวกับบัตเตอร์ไฟผมนะครับ มาดิ ไอเวียนเนี่ยมันจะมันน่าจะโดนนะครับ อามากาโซอามากาโซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนว่ะ แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย Dark Slayer ยังไม่เกิด
มาผมก็ขึ้นมาบนนะครับ ก็บอกระวังป่าโอเคเพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ศัตรูเรียก dark ครับ เอาเฮ้ย เราเรียกจัดให้เหรอ ทุกคนทำไมเกมมันตึงจังวะ มันตึง ยังไงครับ โอ้โหมาได้ไงถ้า teamfight ผมสู้มันยากนะถ้าไม่ได้ไหลเนี่ยเราเรียวเนี่ย โอ้ผมน่าจะตายครับ ผมทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหถ้าอีกนิดเดียวอะ ทุกคนน่าจะได้ไหลอะ โอเคทุกคนผมบอกผมบอกทีมนะว่าดึงมาผมจะไหลจะไหลนะครับ นะเราต้องพยายามแก้ให้ได้ให้ได้นะ โอเคผมได้ขวานฟาร์มมาละ เรียกผมก็เยอะอยู่นะ stack ผมมันเต็มตั้งนานนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ออกมา หมูเรียกผมอย่างเยอะนะเป็นป่าที่โคตรแรงแล้วก็เรียกโคตรเยอะนะครับ skill เรื่อยๆแต่ mobility ไม่มีดิ เอาไงดีครับ รอจังหวะนะ ผมจะเล่นแบบใจร้อนไม่ได้นะครับ เฮ้ยเอลสุ นาคอตายเนี่ยเข้าอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะโดดใส่เด็กตาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหมด สวยครับ หมดเลยครับจังหวะนี้น่าจะแพ้นะ triple kill ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เราก็มาปิดงานนาคอที่มันตายก่อนเพื่อนไหม ทีมเขาโยนหนอตัวหนึ่ง เราเรียกไม่มาเลยครับ ดูเลยว่าสู้ไม่ได้นะไปละบ๊ายบาย